ไอ้เหี้ยชิ้นนี้โอ้โหมือดีจริงๆไปแล้วกูไปแล้วหลบดิปุ้น หลบหลบหลบ แล้วเราก็มาถึงที่ บ้านในตำนานที่ กล่าวขานกันว่า ดุ มาดุ เล่นไฟฉายจนหมดความน่ากลัวไปเลยสัตว์ปุ้น
ล่าแล้วล่าแล้ว
<laughs>
อ๋อภารกิจ
เดี๋ยวนะภารกิจให้ทำอะไรบ้าง ล่าผีวัด temperature ERR detect spirit with EMS ก
ว่าอะไรแล้วเรา
็ ถ่ายรูปผี
ค่อยไปถ่าย
น้ำมนต์ไงน้ำมนต์มือว่าง
แล้ว น่าจะข้างบนนะ
มี ghost writing เหรอ
โอเคไป
เผื่อเจอผี
เสียงเหมือนวอเลย เสียงวอไหม
ว่าอะไร
เสียงซาซา
ไม่
น่าจะใช่
โอ้โห วัดได้ตลอดเลยแล้วกูก็ตายคนแรกทุกตา เดี๋ยวนะ
สาม ตอนนี้เราไป
ปุ้นมันอยู่แถวนี้ กูสแกนได้เรื่อยๆเลยมันขึ้นเรื่อยๆเลย น่าจะห้องเนี้ยอยู่ในห้องนี้
มันยังไม่ล่าใช่ไหมตอนแรก
ข้างล่างเหรอ
เฮ้ยหายไปแล้ว ยังไม่ล่าแต่มันอยู่แถวๆเนี้ยพลังงาน มีพลังงานบางอย่างอยู่แถวนี้ เดี๋ยวตอนนี้เราก็หาของโอ้ยเฮียอยู่ที่กูเจอแล้ว
เฮ้ยเย็ดเก้ ไอ้กล้องมึงหนีเลย
น้ำมนต์อยู่ไหน
อยู่ที่กูเนี่ยแหละเอ้ยไม่ใช่ว่ากูไม่ได้เอามา
เจอไวจัด
อยู่ข้างล่าง
อ้าวไม่เห็นละไม่เห็นมันล่าเลยกูถือของกลับไปก่อน มึงไม่ได้เอาน้ำมนต์มาเหรอ
ไม่ได้เอามา
เอาเฮียแล้วเจอผีทำไงอะถ้าผีมันล่าทำไงเนี่ย
เอาสมุดมา ตัว วิ่งดีเอ
ไอ้เฮียเอ้ยเอ๋มึง มุกเดิมเลยงั้นกูเอาของกลับแล้วนะ
เอามาเลย
ไปละ ไม่เห็นมาเลย ไปละ
วิ่งอย่างไว
ไปละ <laughs> ได้แล้วจะหนึ่งชิ้นโอ้
เออไป
สุดยอดเดี๋ยวเราจะไปล่าของชิ้นที่สองกัน มือกูก็ดีจริงๆแทงหวยไม่ดีขนาดนี้บ้างวะ
จับปุ๊บติดปั๊บเลย
หาอยู่ ตอนนี้เรากำลังหาของชิ้นที่สอง
สามารถเปิดไฟได้
เฮ้ยเฮ้ยลั่นเลยว่ะ
เฮ้ย EMF EMF 5 EMF 5
เฮ้ยของมันเพิ่มเอ้ย
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สัญญาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
นี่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  นี่มันคานอยู่นี่สีเขียวๆนี่
เห็นแล้วมันลากกูเรียบร้อยแล้วกูวิ่งก่อน
วิ่งวิ่งวิ่งไป
ใช่ป่ะมันลากกูป่ะ
ไม่ตามนะมันนอนเฉย
เฮ้ย 94% แล้วว่ะเฮ้ยเรียบร้อย DXE 900ไปละ
ๆไปขึ้นรถขึ้นรถ
900อ่ะ
มันลากกูมัน
ไอ้กล้องมันล่ามึง
เฮ้ยมันตามออกไปมันตาม
ลากกูมันลากกูมันลากกู
วิ่ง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 
ออกไปเลย
ขึ้นรถขึ้นรถ
ปิดประตู นี่
เออ
โอ้ยเหี้ยดุด้วย
นี่นี่เข้ามาเร็ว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 
อ้ามันฆ่าพี่เหรอ
เอ้ยเหี้ย
เอง
เอาจี้ไม่ขึ้นมา
ป้าไม่ทันอ่ะโหมันล่อหน้าประตูเลย EMF 5 นะทุกคน
เชี่ย เอาเมื่อกี้ไม่จี้ไม่ขึ้นมาปุ้นมึงทิ้งผู้หญิงขนาดนี้เลยเหรอฮะทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้วะ เหี้ย
มันที่ตกใจโทษที
ก็ขึ้นแล้วก็ปิดประตูเลย
มึงปิดประตูใส่จี้เหรอปุ้น
มึงปิดประตูใส่จี้เหรอปุ้น
กูต้องเอาน้ำมนต์ไปละ ปะ โค้ดอะไร E อ่ะ E E อ่ะ
โค้ดอะไรนะ
ไม่ได้เลย
มันเดี๋ยวดูให้ใหม่ ยังไม่ได้ถ่ายรูปผีเลยกูก็ลืม DXE 900เฮ้ยได้3ข้อแล้วว่ะ
เออ
กูยังไม่ได้ถ่ายรูปผีเลยอ่ะทำไมมันขึ้นว่าถ่ายแล้วจี้ถ่ายปะ
แล้วเสียงอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
ลอง
ที่ถ่ายค่ะ
ดูดิ ไม่มี
มีกดถ่ายหรือว่ามัน
แล้วทำไมมันขึ้นว่า เนี่ยเห็นปะ Film a spirit next
แปลกมากเลยความ
เออ ว่ะ
to a camera เนี่ย
อะไรวะ
มันขึ้นว่าเรียบร้อยแล้วหมายถึงผีเหรอเปล่าหมายถึงจี้อ่ะ ตายหน้าประตูเลย ตรงไหน
นั่นนั่นนั่นมันคานรออยู่เลยเห็นปะ ในบ้านเนี่ยมันคานอยู่อ่ะ
You who hunt this place in the ไม่มีอ่ะมันไม่มีไฟไม่เห็น ไฟดับเหรอ
โยนหนังสือให้มันก่อน
มึงส่องไฟฉายมาที่กูหน่อยกูจะท่องกูไม่เห็น โอเคนิ่งๆนะจะท่องละ ไม่ว่ะอีกนิดนึงไม่เห็นไม่เห็นโอ้จ้าไป
อืม
เบาหน่อย เอ้ยเฮ้ย เหี้ยอะไรวะ กูยังไม่ทันพูดเลย โอ้ยสัตว์มาแล้ว กูยังไม่ทันพูดเลย กูแค่ถือหนังสือเอง
น้ำมันมาให้แล้ว
เดี๋ยวนะ ยูไอ้เหี้ยเสียงสั่นเลยเดี๋ยวนะ <coughs> มา
อ่ะน้ำมนต์ น้ำมนต์อยู่ข้างหน้า
ส่องหน่อยปุ้นส่องหน่อยอันนี้นึง
โอเค
You who hunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you came from Let your soul lead โอ้โห ไอ้เหี้ยท่องไม่จบจริงด้วยว่ะ มันล่าเมื่อกี้มันล่ามึงไม่เห็นเหรอ
ต้อง ท่องต่อดิจาน
มึงไม่เห็นเหรอนี่ให้กูยืนเฉยๆเหรอเหี้ยมึงกูอยู่
ที่นั่ง
เออมันแค่คานมาโชว์ตัวเฉย
ข้างหน้ามึงไงมึงเลยไม่ตื่นไง มึงลองเป็นคนหน้าสุดดิ
ก็ไปเรียกมัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะส่องใหม่ดิ You who hunt this place in the name of the Lord, I command you to go back to where you came from. Let your soul return to earth. Let your body return to dust.
โอ้คน
So be the will of God. ไม่เห็นมีอะไรเลย Of the God ใครเปิดประตู เดี๋ยวนะ มาแล้ว โอ้โหคิดถึง
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
กูจัดไปนะ
คานมาแล้วคานมาแล้ว
โอ้ยเฮียตกใจ
คาถาคือแบบไม่ with your body into the dust อย่างเงี้ย
กูโยนใส่มันแล้ว กูโยนน้ำมนต์ใส่มันแล้วเมื่อกี้
สรุปว่ามันไล่ได้อย่างวะ ขึ้นปะ ไม่ขึ้น Exorcist the Entity
คืน
หมายถึงว่าต้องใช้ปืนไล่ผีปะ มาแล้วกูแปลงร่าง
อืม
ปืนแลมโบ้แล้วเดี๋ยวรู้
เป็นบริษัทกำจัดผีแล้ว มา ลุย หาของเลย โอ้ยเฮียชิ้นนี้ โอ้โห มือดีจริงๆ ไปแล้วกูไปแล้ว หลบดิปุ้น หลบหลบหลบ ผีเหรอ ผีเหรอ
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วล้อเล่นกูนี่แหละกูมาแล้ว
ไอ้เฮียได้2ชิ้นแล้ว
มันอยู่ตรงขวามือ
Spirit give us a sign.
นั่นมันคานมาแล้วมันคานมาแล้ว
Spirit give us a sign.
ยิงโดน ไหม
Spirit give us a sign. โดนละ
หมดแล้ว
โอ้โดนแล้วสุดยอดเลยกลายเป็นฝุ่นผงเลย
เออ
สุดยอ
Spirit give us a sign.
ด
กระสุนจะหมดแล้วนะ
เป็นนะ test ใหม่ Spirit give us a sign. Spirit Spirit นี่
มันลงบันไดมาแล้วมันลงบันไดมาแล้ว
ถอยก่อน Spirit เป็น
กล้องอยู่ใกล้กูข้าม ใต้เท้าไป
แหม เหมือนมันออกไม่ได้มั้ง โอ้โห เสี่ยง ไหน
มาแล้ว
มาหากูแล้ว
แฟบแฟบ
มาหากูแล้ว มันล่ากู ไปเถอะ จับกลับเถอะปุ้น
เป็นตัวเขียวเขียวคานอยู่
นี่ไง Revenant มาวะ She has particularity of not being able to stand up during a lack of acute energy. Revenant ละหนึ่งพนึงนะ เดมอนหัวเราะได้ ชายผีเด็ก มันเกลียดแสง กูว่า Revenant ป่ะ จัดไป กลับกันเถอะ
จัดไป เป็นประเด็น โอเค
เราทาย Revenant นะครับตานี้เดี๋ยวมาดูกันว่าถูกหรือผิด <laughs> พามพาม Revenant ว่ะไอ้ยา ใช่ถูก
ด้วยจะ